โอ้โหหลบเข้าตู้ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเข้าประตูวับได้ด้วยเหรอเอานึกว่ารอดแล้วนึกว่ารอดแล้ว บ้า เมื่อกี้ก็ยืนโอ้โหก็ยืนชิวเลยเมื่อกี้นึกว่ารอดแล้ว ไม่นึกว่ามันตามเข้าประตูมิติมาได้ด้วยโอ้ย เดี๋ยวเลือดออกเลือดออกเดี๋ยว bleeding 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 โอเคแล้วก็แก้พิษไหนวะไม่มีอีกโอ้โหเอากินนี่แล้วกันแฮมเบอร์เกอร์ โดนเข้าจังๆเลยโอเคไปยังวะ ไปแล้วนะ โอ้ยเมื่อกี้ทางมันขึ้นไม่ได้ใช่ปะ ต้องไปทางไหนวะก็เดินต้องไปห้องศิลปะก่อนอะจำได้ว่าต้องไปแก้เกรดวิชาศิลปะนี้นะครับ ทางออกตรงนี้นี้ โอเคแล้วก็ นี่ผมอยู่ เอ้ยเดี๋ยวไม่มีของที่ใช้งานได้ เอ้ยอะไรเนี่ย ไม่มีของที่ใช้งานได้เข้าห้องก่อนวุบ โอ้ย ชั้น 4เหรอ เดี๋ยว จะอยู่อีกนานไหมเนี่ยข้างนอกนั่นน่ะ แหมเดินชิลเลยนะ มาโทษเดี๋ยวก่อนกดกินแล้ววิ่งเลยดีไหมเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นไม่ได้ก็คงต้องเป็นทาง ต้องเป็นห้องน้ำนั่นแหละห้องน้ำมิของอะไรชึบโน้ตหรือเปล่า ไม่มี แล้วเก็บทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยไป อันนี้อะไร เศษเหรียญเปล่าเหรียญขอบคุณครับโอเคห้องน้ำนี่มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีของอะไรเลย ห้องน้ำไม่มีอะไรเลยแล้วก็น่าจะเป็นห้องนี้นะครับชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงว่าแล้วโอ้โห โอ้อะไรมาเนี่ยโอ้ย โอ้ยแล้วทำไม อะไรเนี่ยไม่มีของที่ใช้งานได้ เมื่อกี้ใครมันโดดลงมาวะ กระเป๋าเต็มแล้วกินอะไรเล่นดีนี่แล้วกันมา ผ้าพันแผลโอ้ขอบคุณครับ ไม่มีของที่ใช้งานได้อันนี้ตัวหลบปะโอเค เป็นตัวหลบนะครับ ก็มี อะไรอีก ไม่มีของที่ใช้งานได้ ไม่มีของอะไรเลย อะไรเนี่ยกระเป๋าเต็มแล้ว อะไรดีเล่นกัน เอ้ยเอ้ยอู้อู้อู้ what the มาจากไหนวะเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลยโอ้โหแล้วมันดักสองทางนะเมื่อกี้หลบไม่ทันเลย โอ้ยหลบทางไหนก็โดนแน่นอนเมื่อกี้ วู้ วิเหรียญใช่ปะ เหรียญอันนี้เพิ่มเลือดไม่มีแล้วอ่ะเอ้ยอันนี้กินได้ชึบโอเคปั๊บ อะไรวะเนี่ยน้ำเต็มกระเป๋าเลย กาแฟเต็มกระเป๋าเลยไป save เรียบร้อยนะครับ มาวะมาวะมาวะ อุ้ย แล้วทำไมเก้าอี้มันลอยได้วะเนี่ยโต๊ะมันลอยอยู่กลางอากาศมันถูกยึดติดไว้ไม่สามารถขยับได้เลย เฮ้ยแล้วใครมาติดอะไรไว้วะ อะไรเนี่ยพวกเราสนุกกับการเล่นเกมทอยเต๋าเพื่อบริจาคกันทุกคนทอยลูกเต๋าคนละครั้งคนที่ได้แต้มสูงสุดจะเป็นผู้ชนะและจะได้อยู่ในห้องเรียนต่อไปคนที่แพ้จะต้องหยิบหนังสือของพวกเขาและออกจากห้องไปมีลูกเต๋าอยู่2ประเภทประเภทแรกประกอบไปด้วย1 2และ3เป็นลูกเต๋าฟรีสำหรับทุกคนอีกประเภทจำเป็นต้องเสียเงินซึ่งจะมีเลขตั้งแต่1ถึง6โดยเงินที่ได้จะถูกนำไปบริจาคแต่ว่าทุกคนค่อยๆตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆทำไมล่ะมีนักเรียนคนหนึ่งท้าทายให้ทุกคนใช้ลูกเต๋า6หน้าแม้ว่าจะทำให้เงินของทุกคนหมดก็ตามเขาคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นนักบุญจริงๆและก็คงใช่มั้ง What แต่มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนักเรียนที่เหลือในห้องจู่ๆก็เงียบและเริ่มพูดถึงเรื่องที่หนังสือของพวกเขาอยู่นอกห้องเพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมห้องของคนนั้นของพวกเราก็เหลืออยู่คนเดียว หัวหน้าห้อง ฮะ เกิดอะไรขึ้น โหนี่ไง เฮ้ย what เอ้า นึกว่าจะพาขึ้นไปห้องวิดีทัศน์โอเคเลยเนี่ยชั้นนี้มันห้องศิลปะใช่ปะ โอเค จะได้มาดูว่า มีเบาะแสอะไรไหมในห้องศิลปะโอ้โห จะได้อุ้ย อะไรเนี่ยอ๋อ นี่คือทางเชื่อมขึ้นชั้น5ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปดูห้องศิลปะก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย อย่าลงมาดิ อย่าไม่ได้กินไม่ได้กิน นี่อะไรโน้ตเปล่าไม่มีของที่ใช้งานได้ คีย์เปียโนที่เต็มไปด้วยเลือด เฮ้ยมีไมโครโฟนด้วยเธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน <laughs> ไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องเพลงนะอ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงวะเฮ้ย what ดูได้อย่างไรกันไม่มีของที่ใช้งานได้อันนี้โน้ตแน่นอน ชึบ โอเคการบรรเลงเพลงตอนที่ฉันหยิบเอาขลุ่ยออกมาจากเสื้อแจ็คเก็ตของฉันเธอดูตกใจและกลัวมากฉันรู้วิธีเป่าแล้วแล้วก็ทำได้ไม่เร็วด้วยเมื่อฉันเริ่มเป่าเธอก็กรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่ผิดธรรมชาติเกินกว่าจะเป็นเสียงของมนุษย์และพยายามคว้าตัวฉันเธอเหมือนจะถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็นเธอดูน่ากลัวมากๆแต่ฉันต้องการแค่ให้เธอใจเย็นลงก่อนเพื่อตัวของเธอเองกิลเซโฮ บันทึกด้วยกิลเซโฮนะครับ เธอไหนอ่ะ นี่โน้ตอีกปะ อันนี้ตู้หลบปะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าตู้ก่อน <laughs> คำสั่งจากผู้บริหารอาจารย์โน่ความสามารถของทางดนตรีของคุณน่ายกย่องมากแต่ยังไงก็ตามวิชาเรียนดนตรีของคุณมันขัดขวางการได้มหาวิทยาลัยดีๆของเด็กๆนะดนตรีเป็นวิชาที่สำคัญก็ใช่แต่ว่านี่ก็คือคำสั่งจากประธานกรรมการพวกเราจะตัดงบสำหรับกิจ ใครเดินมาวะ เกี่ยวกับวงดนตรีของคุณประธานกรรมการมอสต้องการให้คุณยกเลิกการฝึกซ้อมหลังเลิกเรียน หวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะ ผู้อำนวยการลี มาดักหน้าห้องอย่างนี้แล้วผมจะไปอย่างไรล่ะครับ ยังไงดี โหดนตรีมาว่ะดนตรีมาว่ะ ตอกแตก ตอก แตก ตอกแตก ของนี่ช่องเต็มหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อไอ้นี่ไว้อ่ะยาเพิ่มเลือดไว้บ้างตีแรงเหลือเกินกับดักก็เยอะเหลือเกินเฮ้ยไปแล้วเหรอ ไปยัง วิ่งซ้ายซ้ายซ้ายเข้าห้องนี้ก่อนก็ได้เข้าห้องนี้ก่อนเอ้ยห้องศิลปะพอดีเลย กระเป๋าของฉันเต็มแล้วนี่ไง อะไรเนี่ยกินเล่นก่อนแล้วกันได้เป็นอะไรเชิญมอบเหรียญโอเค อาจารย์สอนศิลปะจางกำลังตามหานักเรียนที่มีพรสวรรค์ในการสร้างผลงานศิลปะอยู่ผลงานที่มีอยู่ก็ดีนะแต่พวกเขาไม่ได้ค่าตัวจากการวาดภาพ เนี่ยมีรูปภาพจำนวนมากของนักเรียนม.4 อยู่ที่นี่ห้องของฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันล่าสุดพวกเราได้รับการบ้านให้วาดภาพอาจารย์ประจำชั้นของห้องพวกเรา ห้อง 1E ของพวกเราต่างก็มีสมาธิในการวาดไอดอลประจำของโรงเรียนอาจารย์ทรงอ๋อวาดอาจารย์ทรงกันได้อย่างดีเยี่ยมพวกผู้ชายห้องอื่นก็อิจฉากันหมดเลยเซโฮเก่งวิชาศิลปะมากทุกคนต่างก็ตื่นเต้นเมื่อได้เห็นรูปภาพที่เขาวาดอาจารย์ทรงแย่หน่อยที่มีคนแอบฉีกมุมขอบกระดาษในผลงานของเขาไหนดูสิ อันนี้ภาพที่เซโฮวาดเขาวาดอาจารย์ทรงประหนึ่งตัวละครในเกมแฟนตาซีเลยและภาพของฉันล่ะ จุดๆตายเลยสิลืมไปเลยว่าฉันไม่ได้ส่งงานนี้นี่นะเอ้า อ๋ออย่างนี้นี่เองเป็นเพราะไม่ได้ส่งงานมันกันเลยนี่ไงฉันจำได้แล้วว่าตอนนั้นฉันอายมากที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพที่ฉันวาดฉันก็เลยซ่อนภาพวาดของฉันไว้ในไหน โอ้โห ในห้องเรียนของฉันเอง จะได้ไม่มีใครเห็นมันก็เลยฉันก็เลยตกวิชาศิลปะอย่างนั้นสินะบ้าเอ้ยไม่อยากก็รู้ว่าเป็นตัวตัดเกรดที่สำคัญเนี่ยนะนั่นไงไม่ยอมส่งงานนะครับก็เลยฉันคงต้องไปหาดูว่าภาพวาดของฉันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ฉันจะเอาของเซโฮ มาด้วยจนกว่าจะเจอของฉัน เดี๋ยวนะเราไปเอาของเขามาทำไม เราไปเอาของเขามาทำไมแล้ว เอ้ยมีของที่ใช้งานได้วิ save โอเค อุ้ยภาพพวกนี้ไม่ใช่ภาพวาดจริงๆเพราะมันถูกปริ้นมาจากคอมพิวเตอร์ โอเคงั้นก็ต้องโหอย่าบอกนะว่า ห้อง 1E ห้องเรียนของฉัน โอ้โหโคตรไกลเลยอ่ะ แต่มันสำคัญนะเนี่ยเพราะว่า เหลือแค่วิชาเดียวนั้น เกรดของเซโฮ เอ้ยเกรดของยังโฮก็จะได้กลับมาแบบ ผ่านทุกวิชา อุ้ยกระเป๋าเต็ม เอ้ยอะไรดีอะไรดีอะไรดี กาแฟเมื่อกี้กินได้ไหม อู้อู้โอ้โห what the เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเดี๋ยว โหเพิ่งได้มาเมื่อกี้ โอ้เนี่ย ต้องใช้อีกแล้วโอเคไป เดี๋ยวลงไปที่ชั้นล่างนะครับ ทางนี้ใช่ปะโอเค แล้วก็ ประตูมิติอยู่ไหนวะ เฮ้ย save รัวๆ save รัวๆ ไป อู้ดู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 อันนี้มัน เออจะปะตะบูบูบูดูนี่มันจะปะตะบูบูจุบอันนะอันนะอันนะ อันนี้ตู้หลบ ไม่มีตัวหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะอ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ย แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ห้องนี้มัน ขึ้นไปชั้น5ใช่ปะเฮ้ย ห้องไหนไปชั้น5วะเอ้าไม่แน่ใจน่าจะชั้น2เมื่อกี้ปะไม่เป็นไรเพราะผมจะลงอุ้ยอู้อู้เดี๋ยวเข้าห้องก่อนหลบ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  โอ้ย โอ้เดี๋ยวต้องลงไปที่ชั้น1อ่ะกลับไปที่ตึกหลักก่อนไปดิ ออกไปเลยได้ไหมเนี่ยยัง ไม่ไปอีก ไปยัง โอเค ดีมากดีมากลง อุ้ยแล้วบุ้มบุ้ม หลบทันหลบทัน แล้วมันต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ยอู้ยไอตัวขวาเนี่ยมันควักอีกแล้ว ทางนี้ใช่ปะโอเคโอ้ยงงทางเว้ย แล้วก็ทางนี้ขึ้นปั๊บ แล้วก็ขึ้นอีกปั๊บตรงนี้ โอ้โหโอเคจำได้ไงวะเนี่ย งงมากทางนี้วกวนมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวกลับไปตึกหลัก แล้วก็เดี๋ยวผ่าน cafeteria ด้วยใช่ปะ ยังดิยังไม่ถึง cafeteria ต้องขึ้น ขึ้นนี้ก่อนชั้นบน ปั๊บ ตรงไปยาวๆตรงไปยาวๆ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 มีที่ save ไปมีที่ save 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 เคไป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 ยาวยาวไปวิ่งยาวไปวิ่งยาวไปวิ่ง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 นิดเดียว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 อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหนื่อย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 อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้โอ้ใจเต้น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  สดชื่นไป cafeteria เอ้ยทางไหนวะขึ้นใช่ปะชั้น3 cafeteria เข้าป้าบเข้าให้ โอ้ย โอเคเดี๋ยวซื้อของเยอะๆเลยเน้นเพิ่มเลือดไว้ก่อนนี่ อีกชิ้นหนึ่งปั๊บเข้าให้แล้วก็เก็บอะไรไว้ดีไหม อีกสักชิ้นแล้วกันหรือเป็นอะไรอย่างอื่นดี bandage ดีไหม bandage โอเคอ่ะ โอเคน่าจะประมาณนี้พอก่อน โอเคแล้วก็ไปที่ห้อง 1E โอเค save ไปก่อน save รัวๆจังหวะนี้อยู่ชั้นไหนวะชั้น2ใช่ปะ ชั้น2ใช่ไหมดูดิ ตรงไปตรงไปตรงไป เอ้ยเข้าไป โอเค ไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะบันทึกเฮ้ยมีบันทึกด้วยตรงนี้ น่าจะเก็บไปแล้วนี่การต่อรองแลกเปลี่ยนครั้งที่2ฉันพบกับเด็กสาวปริศนาอีกครั้งแต่เธอแปลกไปเล็กน้อยเธอยิ้มแปลกๆตอนนี้เธอถามว่าเธอไปไหนมาเหรอฉันถามเธอว่าเมื่อไหร่เธอจะสอนเวทมนต์ให้ฉันอีกแต่เธอแค่ยื่นมือมาหาฉันเธอจ้องมองด้วยสายตาอ้อนวอนไปที่ขลุ่ย recorder เก่าๆที่ฉันมีอยู่และฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันคือสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเธอฉันสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเธอได้มันไปแล้วก็เธอจะต้องฆ่าฉันแน่ๆบันทึกโดยกิวเซโฮอ๋อเดเชดใช่ไหมไม่เจอกับเดเชด โอเคแล้วรูปอยู่ไหนวะเนี่ยฉันไม่เคยพายองโฮมาที่ The Coma นะแล้วเขาเข้ามาอยู่ที่นี่ยังไงได้ยังไงล่ะนั่นเด ไหนอะตัวของฉันมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ไหนวะ นี่ป่ะ ฉันพบงานศิลปะของยองโฮ เด <laughs> อันนี้เป็นภาพวาดของฉัน พอมาดูใกล้ๆอีกทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ไปส่งงานกันเถอะ อยากจะว้าไปเหลือเกินอยากจะแบบปุ๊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 บไปเลยทีเดียวอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวชั้น3ไม่ใช่เหรอชั้น3ลงมาทำไมเล่าขึ้นไป อุ้ยอุ้ยดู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  easy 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 does it yeah โอ้โหต้องพาตึกหลักไปอีก ตรงไปตรงไปได้หรือเปล่าไม่ได้ว่าแล้ว ต้องลงก่อนแล้วก็ตรงไปโอ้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 ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ไม่ทันไม่ทันไม่มีไม่มีเข้ามาเข้ามาดิเข้ามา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 ก็ออกเข้ามาก็ออกออกไปแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้วของน้ำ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 เฮ้ยห้องนี้มันมีออกไม่มีห้องว่างไม่ใช่เหรอเอ้ยมีโอ้ย อุ้ยแล้วมาเปิดเจอรูปพอดีเลยไม่ใช่ปิดกระเป๋าแล้ว นี่ กระเป๋าไหนวะหมอสลับกระดื่มแล้วเราก็สำเร็จแล้ว โอ้ย เพิ่ม stamina นี่เอง โอ้ยโอ้ยโอ้แล้วดนตรีมัน เล้าเล้าเล้าจังเลยเล้าเจ้า ไปยังไปยัง ก็แก๊กไปแล้วนะ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ โอ้โอ้มันดักมันหลอกมันหลอกมันดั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 ก มุดมุดมาดิมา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 ดิมามาไม่หลบแล้วกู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 วิ่งยาวเลยนี่วิ่งยาวเลยนี่วิ่งยาววิ่งยาววิ่งเราเลยนี่วิ่งยาววิ่งยาวไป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 ลงลงลงดิลง ลง ลงลงแล้วก็วิ่งขวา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 มันตามมาแน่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 เอ๊ะ อ้าว อ้าวไม่ตามหรอกเหรอ อุ้ยเดี๋ยวไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว วิ่ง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  เร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวปาบเขาให้ โอ้โคตรโหดอะ มีการแบบหลอกด้วยนะ นึกว่าไปแล้ว เฮ้ยแล้วมันเป็นกระเป๋านี้ตลอดเลยเอ้ยกินผิดอัน อันนี้แล้วกัน stamina ไม่จำกัด อุ้ยว่าซื้อมาไว้บ้าง stamina ไม่จำกัดโอเค เยี่ยมเลยโอเคไป วิ่งยาวครับ stamina ไม่จำกัดวิ่งยาวไม่สนเลยแล้ว อู้นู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  นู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  ซ้ายอันนี้ปั๊บ เราจะโผล่ที่ชั้น3ใช่ไหมชั้น3แล้วก็ขึ้น ไปดูอุ้ยไอ้ตะปะตะบูตะบรูเอ้ยไม่ได้กินไม่ได้กิน แล้วโอ้ยจุ ปั๊บแล้วก็เลี้ยวแล้วก็เข้าห้องน้ำ ใช่ป่าวะ ห้องน้ำไหนวะอันนี้ปะ อุ้ยอุ้ย นี่ไงตะประตูตุตูตู อย่าอุ้ยจะบ้าเฮ้ยไปเลยอันน่ะอันน่ะ save เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็ เอาห้องไหนวะ อ๋อโต๊ะลอยโต๊ะลอยห้องโต๊ะลอย ปั๊บก็มีแต่ชั้นลอยนะ <laughs> ห้องชั้นลอยอันนี้มีโต๊ะลอยโอเค ส่งงานก่อนส่งอุ้ยเดี๋ยว ห้องนี้ห้องนี้ไป โอเค แล้วก็ไหนวะแฟ้มตรงนี้ใช่ปะโอเคฉันควรจะทำยังไงดีส่งภาพวาดของฉันไม่ส่งภาพวาดของฉันเอ้าส่งสิครับปั๊บ ฉันรู้ว่าคงไม่มีใครอยากเห็น <laughs> แต่ของแบบนี้มันต้องกล้าที่จะทำ ถ้าก้าวต่อไปพยายามทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงดีขึ้นเองล่ะขอแค่ยอมรับในผลงานของเราก็ได้ก็พอใช่ไหม จ้ะ เยี่ยมตอนนี้เกรดของฉันเปลี่ยนไปแล้ว เย้วิชาศิลปะของฉันดีขึ้นแล้วถึงจะไม่รู้ว่ามันสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ไงก็เถอะนะ มันต้องสำคัญดิ ก็นี่ โอเค ก็ ทั้ง3วิชานะครับได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็หมายถึงเกรดนะครับเกรดได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเหมือนกับว่าเยซอนนะครับเหมือนเขาจะแบบผมจำได้นะที่เขาบอกไว้ตั้งแต่แรกๆอ่ะเขาบอกว่าให้เรา ตามหาเบาะแสเรื่องเกรดของเราอ่ะเพราะว่ามันต้องเป็นสิ่งสำคัญต้องเป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหตุผลสำคัญแน่ๆที่ทำให้เธอมาที่นี่อะไรประมาณเนี้ยกับเรื่องเกรดของเราอ่ะมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่นอนผมว่าก็นะโอเคตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับ3วิชาที่ว่านั้นคณิตศาสตร์สังคมศึกษาแล้วก็ศิลปะนั่นเองก็ภารกิจต่อไปก็คือต่อไปห้องวิดิทัศน์ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวไว้ part หน้ามาต่อกันโอเคเดี๋ยว part หน้าพาขึ้นไปห้องวิดิทัศน์กันขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอเป็นวันที่ดีครับ See you again later until next video. Yeah.